เมื่อก่อนจะเยอะแต่ตอนนี้ ไม่มีแล้วครับหายากมากเพราะจมน้ำไม่มีหลงเหลือแล้วครับคุณจะเอาตะกั่วเก่าที่เก็บมาได้มาทำคุณก็ทำไม่ได้ฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่าน นะครับพบกันอีกครั้งนะครับ ผมอาจารย์โกงศรีสวัสดิ์ ฉายาเจ้ากรมพระท่ากระดาน ไม่ใช่แต่งตั้งเองนะครับ FC แต่งตั้งให้นะครับ ก็จะมาเล่านะครับของเกี่ยวกับพระท่ากระดาน ที่มาที่ไป นะครับ ว่าที่แท้จริง องค์จริง ท่ากระดานจริง กุศรีสวัสดิ์จริง ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับก็ อยู่ที่เขื่อนศรีในถ้ำลันทมที่เล่าให้ฟังไปทิ้งแล้วนะครับ พระท่ากระดาน นะครับเป็นยอดขุนศึก แห่งลุ่มน้ำแม่กลอง จัด1 ใน 5เบญจภาคี ของเนื้อชิน อยู่ยงคงกระพัน แถวคาด มั่งมีนะครับมีอำนาจ เป็นพระยอดขุนศึก นะครับที่สมัยก่อน ที่ฤาษีตาไฟท่านแจกให้กับนายทหารนายทัพนายกอง ที่ผมรู้ได้ยังไง นะครับผมตะเวน นะครับประมาณ20กว่าปีนะครับ ตะเวนประมาณ20กว่าปีนะครับที่ ขึ้นตามเขา นะครับเข้าตามถ้ำ เลาะริมน้ำ ซุกซนนะครับตอนนั้นก็ไปเพราะรู้ว่าพระท่ากระดาน ทำถวาย ทำให้พวกนายทหารในทัพในกองเพื่อไปออกรบ นะครับ ก็ต้องอยู่ริมน้ำนะครับในริมน้ำนั้นมีอยู่3วัด วัดบน วัดกลาง วัดล่างและก็ถ้ำลันทม พระท่ากระดานนี้จะอยู่กับพวก นายทหาร นักรบทุกท่าน เพื่อจะไป สู้รบกับข้าศึกนะครับ พระท่ากระดานนะครับสร้างมาจาก ตะกั่ว เป็นตะกั่วนมนะครับน่าจะยุคนั้นหรือสมัยนั้นนะครับน่าจะเป็นเหมืองแร่ตะกั่วเยอะนะครับก็หาง่ายนะครับก็ พระท่ากระดานสร้างมาจากตะกั่วนมอย่างเดียวฮะอย่างอื่นไม่มีครับก็อยู่ในหมู่บ้าน ในอ่างเก็บน้ำเป็นเหมืองแร่เยอะฮะแร่ฟลูออไรต์แร่ตะกั่วแถบนั้นสร้างกันนะฮะสร้าง ตามเหมืองแร่ตามภูเขาเป็นแร่ทั้งหมดครับ ตะกั่วนมที่สร้างพระท่ากระดานนะครับคือฤาษีตาไฟในพุทธคุณที่เดิมๆไม่มีฤาษีตาไฟก็อาจจะไปปลุกเสกนะครับในถ้ำลันทมนะครับเอาตะกั่วนมไปปลุกเสกในถ้ำลันทมนะครับก็แจกให้ในถ้ำในกองและธาตุของตะกั่วนมที่ฤาษีตาไฟคนปลุกเสกสร้างนะครับเมื่อก่อนจะเยอะแต่ตอนนี้ ไม่มีแล้วครับหายากมากเพราะจมน้ำอ่างเก็บน้ำเขื่อนเขากักน้ำก็ไม่มีหลงเหลือแล้วครับไม่มีนอกจากที่ชาวบ้านยังมีอันสองอันแค่นะครับไม่มีแล้วครับ วัดสามวัดนะครับวัดบนวัดกลางวัดล่างนะครับตอนที่ยังไม่กักเขื่อนนะครับตอนนี้กักเขื่อนแล้วนะครับวัดทั้งสามวัดได้จมอยู่ในน้ำทั้งหมดแล้วนะครับก็ จะไม่มีให้เห็นหลงเหลือแล้วนะครับแล้วพระก็มีจำนวนน้อยครับที่หายากสุดๆนะครับก็น้ำมันท่วมหมดแล้วครั้งก่อนที่ผมไปถ่ายทำของอาจารย์โอ๊คของแอดไทม์นะครับที่ช่อง5เพิ่งไม่นานมานี้ก็บนยอดเขาของเจดีย์ไปนะสวนคืนนั้นกุต้นโพก็ปิ่มน้ำบดีนะครับตอนนั้นก็ปิ่มแล้วครับตอนนี้ท่วมหมดแล้วครับไม่มีเหลือแล้ว วัดสามวัดจมอยู่ในน้ำหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่ทำรีสอร์ทอยู่นะครับตอนนั้นที่แสวงหาและค้นหาพระท่ากระดานนะครับตามถ้ำ นะครับมันก็ตามเขาตะนาวศรีผมก็เลาะริมน้ำเพราะ พวกเขาตะนาวศรีเนี่ยไปได้ถึงทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับผมจะเข้ามาในถ้ำนะครับบางทีก็ เดินหาเห็ดโคนไปสำรวจอะไรหลายปีฮะไปหลายทำได้ไปสำรวจหลายปีเจอในถ้ำทีก็เจอโครงกระดูกนะครับเจอ โครงกระดูกของนักรบโบราณเยอะนะครับบางทีเจอหอกเจอพวกแหวนกำไลสำริดอะไรนะครับก็บางทีก็ นั่งเก็บมาแล้วก็เอากระดูกไปทำบุญอุทิศกุศลไม่ให้นะครับแล้วก็พวกแหวนกำไลสำริดผมก็เก็บมานะครับก็กะเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์นะครับที่จะสร้างพิพิธภัณฑ์ลอยน้ำมีอยู่เคสหนึ่งนะครับวัน ช่วงนั้นเป็นหน้าเห็ดโคนนะครับเป็นหน้าเห็ดโคน ผมก็ไปหาเห็ดโคนก็มันมีป่องอยู่ป่องหนึ่งนะครับ มันมีป่องอยู่ป่องหนึ่งลง ก็เดินไปหาเห็ดโคนฝนตกก็เข้าไปหลบฝนนะครับก็เจอโครงกระดูก เจอโครงกระดูกตูมปั๊บนะครับก็มีพระ โครงกระดูกของนายทหารเป็นหลุมนะครับ ก็ไปเจอพระท่ากระดานหนึ่งองค์นะครับอยู่ในคอ เขาเลยจมอยู่ในทรายนะครับ จะมีของเคสที่ผมออกไปกับของรายการ แอดไทม์มั้งนะฮะที่ว่าเอาศาลไปตั้งให้เขาเอาปู่ฤาษีไปตั้งให้เขาแล้วก็ได้พระท่ากระดานมานะครับ สององค์อยู่ในคอองค์หนึ่งชั้นแรกและอีกชั้นล่างนะครับแล้วก็ผมก็ไปตั้งศาลให้เขานะครับถ้าท่านผู้ชมที่เป็น FC ผมจะทราบนะครับที่ผมออกรายการของ แอดไทม์ไปนะครับของอาจารย์โอ๊คนะครับที่ว่าไปตั้งศาลนะครับแล้วก็มีได้พระท่ากระดานพระท่ากระดานนี้ที่ผมรู้ได้ไงว่าเป็นของนายทัพในกองนะครับก็จะอยู่ในหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองพิมพ์เดียวกันเลยครับพระท่ากระดานนะครับ ผมบอกว่า ทุกท่านเลยนะครับทุกท่านในประเทศไทยนี้ ที่ใครจะสะสมพระท่ากระดานแต่ตรงจะหายากนะครับพระท่ากระดานนี้เป็นพระที่ดูง่ายที่สุดในประเทศไทย ดูง่ายยังไงครับทุกคนบอกโอ้ยก็เหมือนกันหมดไม่ใช่หรอกครับ คุณคิดเอาฮะพระท่ากระดานอายุท่านอย่างน้อยคือ700ปี นะครับ700ปีเนี่ยความเก่าของตะกั่ว นะครับมวลสารของธรรมชาตินะครับ มันต้องเก่าฮะ แล้วดูยังไงว่าต้องเก่านะครับเนื้อตะกั่วนี่700ปีนะครับพระท่ากระดานคุณจะเอาตะกั่วเก่า ที่เก็บมาได้มาทำคุณก็ทำไม่ได้ฮะเอามาหลอมมันก็เริ่มต้นกอไก่ใหม่นะครับพระท่ากระดานเนี่ยนะครับมันจะดูง่ายนะครับ ดูง่ายที่สุดนะครับมวลสารเขาจะเป็นขั้นตอนนะครับมีสนิม มีไข มีทองมีลักสนิมหรือไขเนี่ย เขาจะงอกออกมานะครับจะงอกออกมาเหมือนสิวเซียนเหมือนอีสุกอีใส เขาจะขึ้นมาตลอดครับจะขึ้นมาตลอดถ้าของไม่แท้จะไม่ขึ้นนะฮะถ้าของแท้ก็จะขึ้นมาทุกเดือนเขาจะทำกิริยานะขึ้นมาไขขึ้นมาแล้วก็ระเบิด นะครับสนิมขึ้นมาเขาก็จะระเบิดนะฮะสังเกตถ้าพระอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่เลย การที่ออกไซด์ตะกั่วนะครับ ออกไซด์ตะกั่วนะครับจะทำกิริยากันขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำอย่างน้อยคือ300ถึง400ปี อาจารย์โกงรู้ได้ยังไงนะครับเพราะผมศึกษามานะครับผมค้นคว้ามา นานฮะ 30-40 ปีนะครับแล้วก็มีตัวตน มีหนังสือในพิพิธภัณฑ์มีประวัติการสร้างของพระท่ากระดานสร้างยังไงอะไรยังไงมีฮะเรามีตัวตนและมีหลักฐานไม่ได้มากล่าวแอบอ้างนะครับ ว่าพระท่ากระดานสร้างเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่นะครับ ถ้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจ เรื่องพระท่ากระดานนะครับ ผมก็ไม่อยากให้ทุกท่านไปหลงทาง นะครับไปหลงทางนะครับถ้าท่านสนใจ เรื่องพระท่ากระดาน เกี่ยวกับพระท่ากระดาน นะครับที่แท้จริงที่แท้ๆที่เหมือนอยู่ในตู้ของผมเนี่ยนะครับคุณมาศึกษาได้นะครับที่ร้านอาจารย์โกง ศรีสวัสดิ์ เจ้ากรมพระท่ากระดานนะครับคุณมาศึกษาได้เช็คฟรีตรวจฟรีสอนฟรี โดยที่ไม่เก็บตังค์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 090 986 2595 SC Plaza ขนส่งสายใต้ใหม่ชั้น 2 ครับ